อ๋อ ขึ้นไป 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 เรียบร้อยนะ เทดาก็ยัดไปเยี่ยวเดียว เฮ้ ฮ่าฮ่า เสร็จจากอาบน้ำก็หมดเวลาเย็นๆ เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าตัวเดินเล่น ลมพัดเย็นๆ มาเดินเล่นตามใจครับ มึงร้องเขาเฉยเพลงไอ้ต้น ได้ใจนะ กูไปเยี่ยว แล้วไข่หลบมาแล้ว แม่เอ้ย แม่ไข่หลบมาแล้วดีใจเลย ไม่ดีใจพรือ ไม่ใช่ไข่กู แล้วมึงรู้พรือไม่ใช่ไข่มึง ทั้งใหญ่ทั้งแบรนด์ แหม ของกูแหละ แม่ว่าใจเบาๆ โอ้ มั่วตายโหงไอ้พวกเนี้ย เที่ยวหาไข่กันอยู่มั่วตาย ไปแล้วนะ มีอะไรก็เรียกเราเวสนุกรรม เราจะมาช่วยรุกขเทวดานะ เราถือว่าเราเนี่ยทำความดี ช่วยกันในการทำความดี เราไปแล้ว เดี๋ยว แต่อะไรอีกอ่ะ เทวดาวันที่ 16 นี้บอกสักตัวดิ งวดที่แล้ว 907 เฉียดนิดเดียวนี่ ฮะ งวดที่แล้วมัน 907 เฉียดนิดเดียว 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 ซื้ออะไรอะ 845 เฉียดนิดเดียวอะ บอกตัวเดียวนี่ครับ เอาวันนี้เทวดาผมถาม งวดที่จะถึงนี้เลขอะไรมาแรงครับ เลขที่มาแรงนะ จำให้ดีนะ บอกครั้งเดียวนะ บอกมาเลย กูจดไว้ในใจ เลขอะไรมาแรงอะ เลข 3 เลข 3 มาแรง ใช่ มาแรงพรือ ไม่เชื่อไปเปิดพัดลมดูอะ อ๋อ แล้วเลขดับ เลขดับ 0 ไปได้ เทวดาต่อยเอาแบบเรา ไปแล้ว น้องครับ น้อง ครับพี่ นั้นเรามุ่งเดินทางกันไป เพื่อจะไปทำความดีไว้ น้องเดินหน้าทำความดี เราไม่ทำความชั่วแล้ว เราเทวดามาให้พรแล้ว หนูเคยมาแล้ว ใกล้ดีจังบ่เรากว่าป้า มีคนมาครับ มันครับ โอ้ มีคนมาจริงด้วย โอว่าขณะนั้นเจ้าฟ้าหญิง โอว่าเข้ามาพบ โอว่าขณะนั้นประกายฟ้าได้มาพบเพื่อประสบคนแปลกหน้า แล้วว่าพาสงสัย เป็นคนดีหรือโจรป่าว่าอย่างไรออกมาไว้เปื่อยงาน พี่บ่าวคลายกังวล สวัสดีนะคะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณชื่ออะไรไม่ทราบคะผมมีใจครับ คุณมีชัยครับผมมีชัยลูกยายหอมอยู่ที่หมู่บ้านไผ่ล้อม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คนข้างหลังชื่ออะไรคะ พี่มีนุ้ยครับว้า ใจไม่รู้ได้โบเดียวกันแล้วปักเดียวเฉยเหมือนข้างหน้ามีใจกูมีนุ้ย คนนู้นมีเท่งครับ แล้วคนสุดท้ายมีหนี้มีสินก็ไม่ได้ปลดตี อย่าให้เหมือนเผื่อนละ คุณมีชัยจะเดินทางไปไหนกันเนี่ย ผมจะเดินทางกลับไปที่บ้านเมืองของผมคือหมู่บ้านไผ่ล้อมครับ แล้วก็ตลอดทางผมตั้งใจจะทำความดีครับ คุณมีชัยคะ ถ้าคุณเป็นมีชัยตัวจริงคุณคงจะจำได้ว่าเมื่อ3 เดือนกว่าๆคุณเคยทำความดีคุณจำได้ไหมคุณทำความดีเรื่องอะไร ผมเคยทำความดีช่วยเหลือองค์ราชาแห่งพระนครแก้วไพบูลย์ ช่วยเหลือองค์ราชายังไงคะตอนองค์ราชาตกจากหลังม้าครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นคุณจำได้จำได้สิครับ ฉันจะถามคุณหน่อยนะคะถามได้เลยครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะ ตอนที่คุณช่วยเหลือองค์ราชาตอนนั้นองค์ราชาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะองค์ราชาตกจากหลังม้าครับ ตอนที่องค์ราชาตกจากหลังม้าเป็นเวลากี่โมงคะผมไม่ทราบหรอกครับเพราะผมไม่มีนาฬิกา แต่ผมจำได้วันนั้นผมเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อจะไปหาของป่ามาเลี้ยงชีวิต ผมเดินผ่านโรงเรียนครับโรงเรียนกำลังเด็กกำลังเข้าแถว ตอนนั้นน่าจะเป็น8 โมงตรง ผมเดินจากโรงเรียนไปถึงจุดเกิดเหตุประมาณ1 ชั่วโมงก็น่าจะเป็นราวๆ9 โมงเช้าครับ แล้วตอนที่องค์ราชาตกจากทางหลังม้า ศีรษะหันไปทางทิศไหน คือผมไม่มีเข็มทิศหรอกครับแต่ผมรู้ว่าผมเดินไปจากบ้านของผมเนี่ยคือทางทิศใต้ ผมเดินเข้าไปในป่าคือทางทิศเหนือศีรษะองค์ราชาหันไปทางทิศเหนือครับ แล้วอวัยวะส่วนไหนขององค์ราชาบาดเจ็บมากที่สุดคะ ผม ไม่มีแผลนะองค์ราชาไม่มีแผลไม่มีรอยเลือดแต่ว่าผมเข้าไปประคองผมจำได้ว่าประคองเข้าไปที่ด้านขวาน่าจะเป็นไหปลาร้าแตกครับ ไหปลาร้าแตกและไม่เหม็นที่ไหม ขนาดกูใส่ช้อนเดียวก็จะอ้วกแล้วคนเหรอปลาร้ากันเลย ไอ้เปรโต้นี่ถ้าเป็นจานดาวเทียมหน้าชื่อจึงติดตุกตีต้านี่เลยจ้องรอยกาวทิพติดเม็ดเลย แม่มันยิงว่าเริ่มดาวเทียมหลายเปรตนี้ แล้วคุณจำได้ไหมคะ ว่าตอนนั้นนี่หลังจากที่คุณปฐมพยาบาล องค์ราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณให้องค์ราชาเสวยพระกยาหารอะไรจำได้ไหมคะ จำได้ครับ ผมให้องค์ราชาเสวยข้าวคลุกน้ำปลาครับ เนื่องจากว่าบ้านผมเป็นคนที่ยากจน นั้นวันนี้ฉันขอเปิดเผยตัวตนนะคะ ว่าจริงๆแล้วฉันคือเจ้าหญิงประกายฟ้า ฮะ เจ้าหญิงประกายฟ้า ราชธิดาขององค์ราชารามสิงห์แห่งพระนครแก้วไพบูลย์ค่ะ อ๋อ ถวายบังคมเจ้าหญิงพุทธเจ้าค่ะ ฉันตามหาคุณมานานแล้วค่ะคุณมีชัย ฉันจะพาคุณเข้าไปรับรางวัล เสด็จพ่อรอคุณอยู่นะคะ แต่ผมทำความดีทั้งหมดเนี่ยครับ ผมไม่ต้องการที่จะไปรับรางวัลอะไรทั้งสิ้น เพราะแม่สอนเสมอว่าคนเราทำดีไม่หวังผลตอบแทนไม่ได้หรอกค่ะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าคนเราทำดีแล้วจะได้ดี ตามฉันมาก็เข้าไปยังพระมหานครแก้วไพบูลย์ ถ้าแบบนั้นพวกเราสามคนก็ลาน้องครับ ลาไปไหนคะ เราจะลาไปเข้าแผงครับ ไอ้หนุ่ยกล่าวกูกัน กูเข้าแผงกัน พี่โตไปเข้าแผงด้วยใช่ไหมคะ ไม่ครับ ไปเวทีนู้นว่าเขาประกาศผล ไปรับรางวัลว่ากู นั้นตามฉันมานะคะ โอว่าแล้วเจ้าหญิงนำพา นี่ว่ามาปราสาท และไก่ฟ้าพระพิมาปราสาท ความสามารถปีนี้แสนยิ่งใหญ่ เป็นคนดีพี่มักมีน้ำใจ ชื่อมีชัยน้องเลื่อมใสศรัทธา ผลตอบแทนของการทำความดีในครั้งนี้ช่างมากมายนักหนา ได้ตำแหน่งต้มได้มีเงินตรา ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโต คนทำดีต้องได้ดีตามหวัง เติมพลังเติมความหวังสุขโข เชิญเถิดข้าก็อย่าได้เลโล แล้วทรงโตพาพี่โชในวัง องค์ราชามาให้การต้อนรับ ท่านสดับรับรู้เรื่องความหลัง ผู้ทำดีผู้ที่มีสัจจัง จอมวังทรงให้ความเมตตา เป็นตัวอย่างให้กับคนทั้งหลาย ทั้งหญิงชายได้สมปรารถนา การทำดีไม่ต้องรอเวลา เห็นคุณค่าของการทำความดี นางจอมวังมีรับสั่งเทคแคร์ให้ดูแลแก่ผู้ชายคนนี้ ให้สมค่าสมราคาความดี ต่อแต่นี้มีแต่สุขสบาย ประกายฟ้านำพี่มาพักผ่อน จริงแน่นอนความเดือดร้อนคลอนหาย เรื่องทุกข์ใจตอนนี้ไปคงคลาย แล้วสุขใจนำใจก้าวพรังในนิทานนางวังสา พี่น้องอาต่างคุณค่า วนิทานนางวังช้างต่างคุณค่า ต่อคำโปรกนั้นนะ คงได้มากันไหม ขอกราบลาญาติมิตรตั้งไกลไกลกลับข้าไม่ด้วยสวัสดี โอวาปีปัดพล แล้วว่ากลับข้าไม่ด้วยสวัสดี แม่ป้าปอลุงอาปีปัดพร พี่น้องครับ 1 นาฬิกาครับ นิยายจบเรื่องพอดี ขอพี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ พบกันใหม่ค่ำคืนพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย และหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีละเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน หลายวันละเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรัง เปรียบเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิง ร่าเริงหายเปลี่ยว จะเลเลียว ดูใครแล้วก็แจ่มใสดี ได้เวลาเข็มนาฬิกากำโน จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำละต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีละโอกาสพบกัน ได้เวลาเข็มนาฬิกากำโน จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำละต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกันพบกันแล้วครับผมพี่น้องครับขอบคุณทุกคนทุกท่านได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ไม่รับไม่ได้อะ